แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 26 ธันวาคม 2566 เราจะมาอัปเดตข่าวดีกันสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกันนะคะ วันนี้รัฐบาลโอนเงินให้กับชาวไร่แล้วกว่า 6.9 พันล้านบาทนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับเงินโอนค่าตัดอ้อยสดลดฝุ่น PM 2.5 ปีผลิต 2565/66 จำนวน 1.25 แสนราย มาอัปเดตรายละเอียดกันนะคะ ก่อนไปอัปเดตรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ วันนี้มีข่าวดีตลอดทั้งวันเลยนะคะ ข่าวดีชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดกว่าแสนราย เช็คเงินเข้าบัญชีกันแล้วหรือยังรัฐบาลโอนแล้วนะคะ 6.9 พันล้านบาทเข้าบัญชีวันนี้ตามมติครม.เห็นชอบอนุมัติโครงการสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดี เพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ที่กระทรวงอุตสาหกรรมได้เสนอ ล่าสุดนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยดำเนินการโอนเงินสนับสนุนตัดอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ฤดูการผลิตปีที่ผ่านมาเข้าบัญชีวันนี้ 26 ธันวาคม 2566 นะคะ ทั้งนี้การดำเนินการดังกล่าวเป็นไปตามโครงการสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ตามมติของที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ที่เห็นชอบโครงการดังกล่าวภายใต้กรอบวงเงินงบประมาณ 7,990.60 ล้านบาทตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอ โดยรัฐบาลมุ่งดูแลและสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อย ให้มีรายได้ดีเพิ่มขึ้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยเป็นการทำงานร่วมกันของกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงอุตสาหกรรมและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยนางสาวพิมพัตราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมกล่าวว่าโครงการสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดคุณภาพดี เพื่อลดฝุ่น PM 2.5 มีเกษตรกรไร่อ้อยที่มีสิทธิ์ได้รับเงินสนับสนุน 125,139 ราย ปริมาณอ้อยสดคุณภาพดี 64.53 ล้านตัน เป็นเงิน 7,743.859 ล้านบาทนะคะ โดยรัฐบาลเริ่มโอนเงินวันนี้ผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.มีเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้รับเงิน 105,411 ราย เป็นเงิน 6,918.02 ล้านบาทหรือคิดเป็น 84% ของเกษตรกรที่มีสิทธิ์ได้รับเงินนะคะสำหรับเกษตรกรที่ได้รับเงินสนับสนุนจะสามารถเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดี รวมทั้งนำเงินไปปรับปรุงพื้นที่ที่มีข้อจำกัดที่ทำให้เกิดการเผาอ้อย ในอนาคตจะนำเครื่องจักรกลการเกษตรและเทคโนโลยีมาบริหารจัดการในไร่อ้อยตั้งแต่การเตรียมพื้นที่การเพาะปลูก การบำรุงการเก็บเกี่ยวเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงาน และให้อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อัปเดตข่าวดีรัฐโอนเงินแล้วนะคะ 6.9 พันล้านบาท จ่ายให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีกว่า 1.25 แสนราย อัปเดตข่าวดีวันนี้ 26 ธันวาคม 2566